สวัสดีครับผมมีวัยรุ่นมาลีนะครับ วันนี้ผมนำเสนอครับผมเอาคลิปเก่ามาลงนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ลงนานแล้วครับคลิปที่ผมไปแข่งที่ประเทศอินโดนีเซีย วันนี้เลยฤกษ์งามยามดีเอามาลงให้ดูกันสักหน่อยครับเริ่มเลยละกัน let's go วันนี้ผมกับน้องปืนครับก็ได้เดินไปแฟมิลี่มาร์ทที่อินโดว่ามีอะไรดีหรือเปล่าครับเราไปดูกัน
โอ้ไม่ได้ถามอะไรเลย เสียงชัด
เราก็ได้เดินกันไปสองคนครับแบบชิลๆสบายๆตามสไตล์มาลีแล้วผมก็เดินไปกับน้องปืนสองคนครับทางเดินก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่มีไฟทางครับ มันก็เลยดูมืดๆสลัวๆนิดนึง ผมก็เดินถ่ายไปเรื่อยแบบชิวๆฮะ ก็มอเตอร์ไซค์เยอะเป็นส่วนใหญ่ครับพอดีวันนี้ฝนตกด้วย และแล้วเราก็เดินมาถึงครับกับน้องปืนฮะเราก็หา
มาแล้วครับถึงที่
ๆกินอะไรได้ไหมเนี่ย
อะไรซื้อ
จะกินอะไรหรือเปล่าไม่รู้
กินกันเลยดีกว่า
มากับน้องปลืน
ก็มีแป๊บส้มแป๊บซี่เหมือนบ้านเราแต่ว่ามันก็มีน้ำแปลกๆที่ผมก็อยากจะกินฮะ
วันนี้ผมก็พาน้องปืนมาจัดครับ
อิชิตัน
น้องน้องบ่าวซื้ออะไรอิชิตัน
รสอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ต้องลองกิน
เฮ้ยพี่ไทยเนี่ย ที เอช เอ ไอ
เอาเรื่อง
และสิ่งที่ผมซื้อก็คือน้ำนี่นะฮะน้ำเหลืองกับน้ำแอปเปิลครับบอกเลยแม่งอร่อยนะน้ำอันเนี้ย และผมก็ได้ทำการเลือกซื้อสินค้าต่างๆมากมายครับและผมก็เจอทีเด็ดน้องปืนก็โชว์ให้ผมดู
พี่ วัวกระป๋องพี่
น้องปืนก็บอกผมพี่บ้าวพี่บ้าววัวกระป๋องพี่
บอก
โอ้
เอาเรื่อง
มีฮาลาลด้วย
อยู่นี่นะบอกเลยว่ามีเงินเป็นล้าน นี่หลายแสนเลยเนี่ย
โอ้โหคนรวยอ่ะ
โอ้เอาเรื่องเลยเนี่ย
ดูยอดหน่อยสิ
ดู
จบภารกิจจะถึงโรงแรมไหม ให้ถึงก่อนก่อนจะ
และคลิปนี้ครับสิ่งที่ผมสนใจสุดครับก็คือนี่เลยครับวัวกระป๋องอยากลองสักครั้งหนึ่งจริงๆ ก็ใครชอบวิดีโอนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกดเก้าอี้ผมด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าส่วนนี้ไปก่อนครับ see you.